สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทำแบบฝึกทักษะภาษาอังกฤษกันนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 5 นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆฝึกเขียนตามรอยปะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ เรามาฝึกเขียนไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มต้นที่ตัว F นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตรงลงมา เป็นเส้นที่ 1 แล้วก็เส้นที่ 2 และก็เส้นที่ 3 ตรงกลาง ตัว F พิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไป เส้นที่ 1 ลากมาคล้ายๆตัว C เลยค่ะ แล้วก็เส้นที่ 2 ตัวนี้คือตัว G ใหญ่นะคะ ต่อไปลากเส้นตรงมา 1 เส้น แล้วก็เส้นตรงอีกเส้นที่ 2 ห่างๆกันนะคะ แล้วก็ขีดตรงกลาง ตัวนี้เรียกว่าตัว H ใหญ่นะคะ ส่วนตัวต่อไปลากเส้นตรงมาเลยตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็ลากเส้นที่ 2 ข้างบน ลากเส้นที่ 3 ข้างล่าง ตัวนี้เรียกว่าตัว I ใหญ่นะคะ ตัวสุดท้าย ลากเส้นตรงลงมาแล้วก็งอนิดนึง คล้ายๆกับด้ามจับร่มอะค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ